สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่ธุดงค์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดปู่ธุดงค์งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่างวดนี้นะคะ ปู่ธุดงค์จะได้แนวทางให้ตัวใด จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดค่ะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ เมื่อนี้นะคะ ฝนก็ตกนะคะคุณผู้ชม ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตกนะคะท่านผู้ชม
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
บ่าวเฒ่าทำบุญนำปู่ สาธุครับปู่
วันนาได้หลายก็
ครับ สาธุครับผม
เอาเงินเราสุขังพลังลำลำรวย
ครับ สาธุให้ได้โชคอีกแล้วปู่เนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าดิปู่
บอกเขามั่นใจเขาบอกแต่ว่า
ครับ
รอบหลังส่งไปให้เขาได้คือเลขฝันนะ
เลขฝันบ่ปู่
เอาส่งไปให้อยู่บ่แม่นที่ส่งไปให้โอ้ที่ส่งไปให้อยู่ดิ
ส่งบ่ปู่ผมคือบ่เห็น
เดี๋ยวผม
ธรรมดาปู่จะส่งไลน์ให้ผมอยู่ไกลๆครับ
เอออยู่ในไลน์ส่งไป
เบิ่งดูปู่แต่ว่าผมว่าผมเบิ่งไลน์อยู่นะ
ส่งไลน์ไปให้อยู่ดิ
ครับ
นั่นมีไงเมื่อไหร่นี่แก
ส่งตัวไหนกับปู่ที่ปู่ส่งไปผม ครับ
709
709ที่ปู่เอ๊ะ
709ที่เป็นรูปเล็กน้อยนะ
ที่เป็นรูปเด็กน้อย อ๋อ นี่ท่านผู้ชม แมนแมนนี่ไล่บ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนะครับไล่บ่าวเฒ่า ปูส่งมาให้ โอ้709แมนปูแมนนี่นะครับปูส่งมาให้บ่าวเฒ่าอยู่ท่านผู้ชม ส่งมาไอ้วันที่15เนาะปูเนาะโอ้บ่าวเฒ่าบ่ได้เข้ามาท่านผู้ชม นี่ วันที่15
สภาพไปส่งให้
ครับส่งอยู่ส่งอยู่เนาะปู
เขียนบอกเขาเขียนอย่างเดียวเลย
<laughs>
เขียนอย่างเดียวไปส่งให้
ครับ
ไปเน้นตัวโลกมาซ่า
ครับ
เก็บมา
เอาปูงวดนี้ได้แล้วบ่ครับ หรือจังได
แล้ว
ได้แล้ว
เนี่ยหัวทางนั้นเห็นไหมไปแล้ว
ครับผม
เขียนเลยนะ
เขียนไว้แล้ว
บอสเนี่ยงวดลองพัดมาบางคันนะ
งวดที่ผ่านมา
เอา
สายเข่าพอดีปู <laughs> ผมแต่119เนาะปูเนาะ
มักแห้งปวด
โอ้069นี่แม่ตัวร่องปูบ่ได้ให้นี่ ปูให้119ท่านผู้ชม แล้วก็วันที่15ปูก็ส่งให้บ่าวเฒ่าอยู่709นะครับ พอดีกะของบ่าวเฒ่ากับมีเข้ามาหลายก็เลยบ่ได้
วันนี้ได้แล้ววันละ
เน้นคักขึ้น19งวดที่แล้ว119เนาะปูเนาะ
งวดนี้แล้วมันไปได้
ตัวใดละปูงวดเนี่ย
952
952 ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดบ่ปู
ขันน้ำมนต์ 50
ขันน้ำมนต์ 50 ห่วย ที่ 50 มาอีกแล้วครับผม
เออ 5005
5005 ครับ
สามตัวเลยนะ ถ้าเบิ่งออก
เอา สาธุเด้อปูเด้อ ปาด ปู 50 นี่ชัดเนาะปูเนาะ ขันน้ำมนต์ท่านผู้ชม แต่ว่าปูเห็นอีกเลขหนึ่งบ่ครับผม
นั่นเป็นเลข 7 เนาะ
เลข 7 นี่ครับผม เนี่ย ปูยังว่าเลข 7
เลข 7 กับเลข 1 นี่แหละ
บ่เลข 7 กับเลข 1 เนาะปูเนาะ
750 บ่ครับ
750 เลยนี่ปูเนี่ย เลขขันน้ำมนต์
705 ตรงนี้แหละ
705 750 เนาะปูเนาะ
150 ไปซั่นล่ะ
ครับ เอา
บ่เป็น ท่านผู้ชม 7 ก็เป็น 1 ละมันตัว
บ่เป็น 7 ก็เป็น 1 ปูว่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ
เฮ็ดบ่ได้ค่ะ ปูขันน้ำมนต์นี่ค่ะ
จักมือต้องหมด
ปู ที่ปูให้เก้าหยังก็ครับผม
ฮะ 972 952
952
952 ครับ หางเดียวเลยบ่ปู
หางเดียว
หางเดียว สองตัวให้ตัดตัวไหนปู
สองตัวบ่
ครับ
52 เนาะ
52 92 95 นี่ตัดบ่ปู
ตัดไปเลยดอก ใส่ไปเลยสามตัวนะ
ใส่ไปเลย ตัดให้เอฟซีนำ ครับ
สองตัว 52
52 92 95 นะครับ เลขขันน้ำมนต์
แต่ส่วนใหญ่ว่าบ่อันไปได้เลขเจ็ดนี่มาเลขขันน้ำมนต์ละ
เลขขันน้ำมนต์ 750 บ่ปู
150
750 กับ 150
มันคล้ายๆกันนะเป็นเลข
ครับ
7 เป็นเลข 1 นะก็
ครับปู นี่แหละครับผม ว่าสาธุเด้อปูเด้องวดนี้เด้อ 50 เลยปู ปูจับออกมาจั่งใดก่อนครับ ผมบ่อยากจับครับ ให้ปูจับจังพี่น้อง
จังขัง
จังขังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลข 7 กะ เลข 7 กะเห็นชัด เลข 7 แล้วบ่แม่นเลข 1 หรอกครับผม
ประมาณนี้ มาประมาณนี้
ครับ
150 นี่สัตว์ว่าบ่ 150 หรือ 750 นี่
บ่ 150 กับ 750
บ่ไกลกันดอก
ครับ
เพื่อโรงเรียนแรกๆ 650 นะ เพื่อไปนี่ก็ตก
650 จะบ่หลายตัวบ่ปู มันมีหกดินี่
เออ มีเพิ่มใส่บ่ จับมาใส่เอาโลด บ่หลาย สามตัวหนึ่ง
ปูว่า 650 อีกนำ
ตรงๆ พร้อมบ่ต้องกลับ
เอาท่านผู้ชม
เออ นั่นล่ะ
เลขขันน้ำมนต์ปูว่ามี 7 คือตีนะครับ หรือผู้ใดเห็นมัก 750 ก็เอา 750 สามตัวนี้วงนี้เลยบ่ปู 952
สามตัว วงเลย252
นี่
สองตัว52อ่ะนะ
ห้า นี่ท่านผู้ชมอันนี้ตัวร่องไว้
อ๋อ
ขันน้ำมนต์ปูไม่ให้สามหางนี่ เน้นตัวไหนปูเน้น750นี่บ่
50
50
นี่50หั่นน่ะเอา150หั่นไป เน้น50
ตัวเน้นขึ้น150บ่ปู
อาจจะสามตัวไปสับไปได้สองตัวกับไอ้01นำเนี่ย
ครับ
นะครับเรื่องนี้ล่ะเพราะนี่เป็น1เลย0 1 0 7แล้วก็อาจจะมาเจอกันว่าสองตัวเพื่อได้
01 น้ำบ่ปู
ฮะ
01น้ำ
01นำนั่นละเออ
เลขขันน้ำมนต์ปูว่า01น้ำท่านผู้ชมเอา
แต่ละสองตัวเพื่อมาก็บ่ฮู้คือกัน
นี่50เขียนให้ตัวแดงๆรถ สาธุมาหลดนะปูเนาะ
เพื่อนเขาได้เฮนะ
เฮ่แทนบ่ค่ะปูงวดนี่
ฮะ
เฮ่แทนบ่ค่ะงวดนี่
เออ ไม่ได้ ถือสินะ
ค่ะ
ถือความนะ
ก็จะมาเห็นปูส่งให้อยู่เลยผมหังมันหังมือนะมันหังไล่เขามาหลายไหมปูครับ
นี่ไอ้เด็กที่ฝันนะมันก็บ่ได้เด็กมันฝันขึ้นเราก็ฝันนั่นจ้ะเอาเรียกไปว่า
ครับ ฝันมาจากไหนปู
ฝันเห็นพระพุทธรูปพระนาคปก
ฝันเห็นพระพุทธรูป
พระนาคปกกับพระหลายหลายแต่ว่ามันอันนี้จังซี่นะงานหยัง
ครับ
เป็นแปดตัวแต่ว่าอันนั้นเลขฝันว่าแต่ว่ามันหลายมือโพดบ่ปานใดดอก
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะมาอีกอยู่ปู
ฝันมื้อสุดท้าย
ครับ
นี่เด้ฝัน
โอ้ขันมาหาปูวันที่15ที่ผ่านมาก็จะได้อีกเนาะปูเนาะ
นี่
709นะ
ไม่ใช่ว่าเด็กฝันมื้อสุดท้าย
ครับผม
ฝันเลย นี่เห็นบ่ฝันว่าเจ้าของป่วยมื้อสุดท้ายนี่แต่ไปมื้อสุดท้ายว่าเจ้าของป่วยแต่ว่าบ่ได้ส่งเป็นให้บ่าวเฒ่า
ครับ ครับ
ไปนำแต่ตัวนี้ซื้อไว้แล้ว นำแต่
ครับปู
อันนี้ 609มีอะไรจับใส่บ่ถึงหม่องมันซื่อๆ
ครับ บ่ได้จับใส่มาปู
ส่งไปเขาจังซี่เราก็จับใส่บ่ถึงกันซื่อนี่ละ
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าตีถูกจับใส่ถูกถูกโลด
ครับในนี่
ถูกพร้อมเนี่ย
ครับผม
ค่ะแต่ก็บ่หลายตัวเด้เนาะค่ะสามตัวหนึ่งนะคะ
บ่หลายสามตัวจับใส่ถ้าไปออกถูกโลด
ค่ะ
ครับผม แต่ว่า50ท่านผู้ชม <coughs> ปูว่า50เลยเห็นชัดนี่คือ 50เลข
งามเนาะ
5005
5005เลขขันน้ำมนต์ นะครับเลขปูให้กะนี่ท่านผู้ชมเลขที่ปูให้กะ952เม็ดเดียวปูว่า อันนี้เบ้าเท่าตัดให้ด้วยครับไอ้92กับ95นี่ปูว่าตัดไป52กับพ่อ นะครับกลับตัวบ่ปู
บ่กลับแล้วนี่แหละ
ตรงๆเลยปูว่านี่
ใส่ ตรงๆเลย
952 52นี่ นะครับเบ้าเท่าเขียนให้ตัดมาให้นำ92กับ95หาผู้มักเนาะพี่น้อง FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่หาบ่ตัดให้เพิ่นก็บ่เอานำ เลขขันน้ำมนต์นี่ครับ นี่ท่านผู้ชม ปูจับปูเลื่อนเลยผมนะครับ นี่เลื่อนเลื่อนเป็น เอาให้ปูอันนี้ เอาท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ปูว่า 750 150 นะพี่น้องเด้อ นะครับ ปูเน้นก็คือ 50 05
เน้นที่หน้ากัน หนึ่ง มัก 150 หลายที่สุด
มัก 150 หลายที่สุด ปูมัก 150 หลายที่สุด
ก็เท่าใด
ครับ 7 บ่เท่าใดนี่
7 50 150 เป็น 90 นะ
ปูว่าให้เน้นเนี่ย 150 นะครับ หรือปูให้ตัดไปนำ 01 นำ ปูว่าให้ตัดแค่นี้สองตัว 01 กับ 50 ผู้ใดจะมัก 70 ก็ตัดเอานะครับ อันนี้ปูว่าคือให้ 650 นำปู
650 เลขขึ้นมักซื่อๆ
เลขขึ้นมัก จับใส่ในนี่ ครับ
ขึ้นมักเอาเลข 6 มาใส่ หามันมาอีกหั้นนะ
หามาอีก
เพราะมันในช่วงเกณฑ์เดือน 6 แล้วเดือน 6 มาใส่ซื่อๆ ดอก
ครับ
มันก็ 50 ก็ตัวเดียวกัน แค่เอาเปลี่ยนแต่ 6 มาใส่ซื่อ
ครับ
ตอนอยู่ในไอ้เดือน 6 อยู่หั้นนะ ในปฏิทินหั้นนะ
ครับ ปฏิทินเดือน 6 ก็เลยเอา 6 มาใส่ ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มาหาปู่กะท่ามกลางฝนตก มื้อวานก็ตก ตกแฮงบ่ปู่วานนี่
แฮง
เอาปู่ ถนนข้างหน้าเขาเจ้าบ่เทอีกบ่
จังบ่ว่าฮู้คือกัน จักมาแล้วสิมาเทอีก เทอยู่แล้ว แต่จักมื้อใดว่าสิมาเทอีกเนาะ
ผมจะเข้ามา เอ้า เขาเจ้าท่านได้เทตัวสะดอก อยู่ในป่าพี่น้อง บ่ได้อยู่ติดถนนใหญ่เด้พี่น้อง อยู่ในป่า
สิเทก็บ่เท
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผม ปูว่า 952 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ เพื่อได้รางวัลเลขท้าย 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เพื่อได้รางวัล
150 คือเก่านะ บอกไปว่าไปแล้วก็อย่าลืม 150 คือเก่า
อย่าลืม ปูว่านี่ 150 นี่ 150 เนี่ย เลขขันน้ำมนต์เน้น 150 ท่านผู้ชมนะครับ ตัวรองกับ 750 ตัวปูว่าขึ้นมักเดือน 6 เอา 6 มาใส่ 650 สองตัวกับ 50 05 กับ 01 แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบคุณ ขอบคุณปูนะครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่หลายใบดอก
เอาตัวเดียวเลย 952 กับ 150 หาได้รางวัล หาได้โชคใหญ่พี่น้อง ปูบอกแล้ว
ต้องซื้อหลายใบดอก
อย่าลืม 150 อย่าลืม 150 บ่ปู
อยู่ในนี่ล่ะ ถือพร้อม
ถือพร้อมปูว่า นะครับผม
ซื้อกาแฟมากิน
สาธุครับผม
สาธุครับปู่ ขอให้ได้โชคนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาต้องซื้อแนวอื่น
ค่ะ